ขอเตือนท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านนายกรัฐมนตรีคุณหนูอุ๊งอิ๊ง การตั้งคณะรัฐมนตรีเที่ยวนี้ถ้าทำผิด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมือง ซึ่งกำหนดให้การเสนอคณะ ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีต้องมีมติคณะกรรมการบริหารของแต่ละพรรคในการเสนอเข้าไป ถ้าทำผิดตรงนี้คนที่จะได้รับโทษมากที่สุดก็คือพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าคุณหนูอุ๊งอิ๊งไปตั้ง บุคคล ที่พรรคการเมืองไม่ได้เสนอ ให้เป็นคณะรัฐมนตรี สุดท้าย จะมีการไปร้องว่าพรรคเพื่อไทย ถูกครอบงำจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค ไปตั้งคนจากพรรคอื่นไปแบ่งแยกเขาออกเป็นสองซีกแล้วตั้งอีกซีกหนึ่ง นั่นคือพรรคเพื่อไทยถูกครอบงำ ทางการเมือง จากคนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคซึ่งมันผิด พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 28 ให้ไปดูกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา 15 ให้ทำอย่างนั้นถ้าทำผิดไปจากนั้นพรรคเพื่อไทยถูกยุบอย่างเดียว เตือนคุณหนูอุ๊งอิ๊งไว้ด้วยความปรารถนาดีนะครับ